เฮจัง เร็วเข้าเถอะ เขาไปกันหมดแล้วนะ เฮ้ย ไปก่อนเถอะ ฉันรู้สึกได้ว่าอะดรีนาลีนในตัวฉันน่ะมันลิงโลดดีใจอยู่เว้ย ในที่สุดเวลาแห่งการขยี้เจ้ามาเอดะด้วยเบสบอลก็มาถึงแล้ว ฮีโร่น่ะมักไปช้าที่สุดเสมอเว้ย ท่านโคเฮจิผู้นี้ก็เช่นกัน ฮ่าฮ่ารอก่อนเถอะเจ้ามาเอดะ เอ้ย ฝนตกละเนี่ย มัวทำอะไรกันอยู่ รีบเข้าแถวเร็วๆเข้าเซ แบบนี้ก็ไม่ได้เริ่มเรียนกันสักทีนะ กลุ่มนั้นน่ะคิดว่าชั่วโมงพละน่ะเป็นอะไรเหรอเอ๋ ก็พวกนายนั่นแหละรีบๆมาเถอะนะมาเอดะมาเข้าแถวเร็วเข้าสิจะได้แบ่งทีมกันนะ อ้าววันนี้ไม่ใช่ฟุตบอลอย่างนั้นเหรอเฮ้ยวันนี้มันบาสเกตบอลนะเนี่ย แบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วครับท่านอาจารย์ เอ๊ะมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยเอ้ยนั่นนะสิ เข้าใจนะทีมที่แพ้น่ะจะต้องกระโดดกบเหมือนที่ผ่านมานะ อ่ะเอาอีกแล้วล่ะเนี่ยโถ่เอ้ย ใครก็ได้น่ะไปเอาลูกมาสิ ผมเองครับ ฮึบเอ้ยใจหนักชะมัดเลย เอามาแล้วครับหนึ่งลูกเอ้ย เฮ้ยวันนี้ดูนากายิมะมันแปลกๆไปนะทุกทีชั่วโมงพละน่ะมันเนี่ยเป็นต้องหาทางที่จะไม่เข้าเรียนนี่หว่านั่นนะสิมันดูแปลกๆฮะ
พร้อมนะ หนึ่ง สอง
อ่ะนักเรียนหญิงเล่นวอลเลย์บอลข้างๆเราด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ฮึบ อาจิอากิเก่งจัง ฮ่าฮ่า
เอ้ย ตีได้สวยมาก จิอากิจังเก่งจังเลยเอ้ยแกไอโคเฮจิเอ้ย
ฮ่าฮ่าขอบคุณนะ
จิอากิจังโบกมือให้ฉันเฮ้ย เอาละเอาละพร้อมนะ ส่งบอลเลยครับท่านอาจารย์ เดี๋ยวนะทำไมฉันต้องมาแย่งลูกกับแกด้วยวะเนี่ยทำไมล่ะแย่งลูกกับฉันแล้วมันจะตายหรือไงเนี่ย อาจารย์ขอร้องล่ะครับรีบๆเปิดเกมสักทีเถอะครับ นากายิมะเธอในที่สุดเธอก็คิดได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย <laughs> อาจารย์ซึ้ง เฮ้ยที่แท้น่ะมันคิดแอคท่าต่อหน้าสาวๆนี่หว่าเอ้ยทำซะว่าอย่างกับมันมีเสน่ห์ตายแล้วนะเนี่ยเอ้ยอะไรของมันเนี่ย เอาละนะเริ่มจ้าเอ้ยโชไปเลยเร็วเข้าเอ้ยแกจะมาโดดอะไรกันตอนนี้เล่าดีเลยเล่า เอารับไปเอ้ย บุกแล้วเข้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยฉันไม่ยอมหรอกนะเอ้ยหลีกไปเว้ยฉันเนี่ยแหละมือโปร <laughs> ที่อากิจังกำลังดูอยู่ลูกเลเอาของฉันอาโจ อาจาสวยที่สุดแล้วเยอะชั่วอ๋อยอะไรเนี่ย ทำอะไรของแกวะไอ้ไม้ดะเฮจัง นี่หยุดนะฟาวนะเอาแล้วนะลุยเลย ส่งมาทางนี้เอ๋ ส่งมาให้ฉันบ้างเซ เฮ้ยนากายิมะ ไอ้กลวกเอ้ยทำไมมันดูอยากเล่นกีฬาผิดปกติวะเนี่ยใครจะส่งให้แกวะไอ้บ้า โชเอ้ยเอ้ยแกไอ้โคเฮจิไอ้บ้าเอ้ยฮ่าฮ่าเห็นฝีมือหรือยังอาโจ อาจืบ เอาละดูให้ดีเถอะฉันได้ลูกแล้วเฮ้ยนากายิมะเฮ้ยเขาห้ามถือลูกวิ่งแบบนั้นนะเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย เป็นไงล่ะเห็นหรือยังช่วยดูความมุ่งมั่นนี้ด้วยนะครับท่านอาจารย์ขอร้องแหละอาจารย์โปรดเมตตาดูผมด้วยผมขาดเรียนวิชาพละตลอดผลการเรียนใกล้จะตกอยู่แล้วถ้าผมไม่แสดงความมุ่งมั่นนี้ให้อาจารย์เห็นอาจจะมีผลต่อการเรียนก็ได้ ไม่ว่ายังไงก็ต้องสร้างความประทับใจอันงดงามนี้ให้อาจารย์เห็นเอาละนะ เอ้ยแป้นบาสอยู่ข้างหน้า ฮึบเจย
โอ๊ย
อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะผู้หญิงเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ่ะลงด้วยเข้าแล้วนะทุกคนเห็นไหมอาจารย์ครับเอ๋ อ้าวไปดูทางนู้นกันหมดเลยเหรอ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เจียกิไม่เป็นไรนะ อืมไม่เป็นไรอ่ะแค่เลือดออกนิดหน่อยอะนะ
จิอากิจังเป็นแผลแล้วอ่ะ ใครช่วยพาไปห้องพยาบาลทีสิ
ไม่เป็นไรจริงๆนะคะหนูพาไปเองค่ะ
อย่าฝืนนะ
ขอโทษนะคะ
เฮ้ยเอ้ย ไม่เป็นไรแล้วพวกเราเล่นกันต่อนะถึงไหนแล้วเนี่ย เอ้ยเมื่อกี้อาจารย์เห็นหรือเปล่าครับฮะเห็นอะไรเหรอนากายิมะ อ้าวไปเลยโธ่เอ้ย เฮ้ยส่งบอลไปแล้วทำไมเหม่อวะไมดะเอ้ย เฮจัง เฮจังทำไมไม่รับลูกเราเอ้ย สองคนนั้นน่ะสมาธิไม่ไหวแล้วน่ะสมาธิหายไปหมดแล้วเนี่ย ไมดะ เฮจัง เอ้ยเราเองต้องหาทางไปห้องพยาบาลบ้างแล้ว เฮ้ยส่งมาทางนี้เซ่ส่งมาทางนี้เซ่เอ๊ะ หรือว่ามันคิดแผนเดียวกับเราวะเนี่ย อ้าวไมดะรับเอ้ยไม่ยอมหรอกนะอ่ะเอ้ยแย่งบอลแล้วเอ้ยนากายิมะเอ้ยแกไอ้นากายิมะ อันตราย โชเอ้ยไหล่ฉันเจ็บเป็นบ้าเลยโอ้ยขาฉันพลิกแล้วช่วยพาไปห้องพยาบาลที อ่ะนากายิมะ เอ๊ะอ่ะ เอ้ย โอ้ยผมคิ้วแตกแค่นี้ไม่เป็นไรครับแค่นี้สบายมาก เฮ้ยนากายิมะแผลใหญ่มากเลยนะเว้ยบอกแล้วไงเราว่าไม่เป็นไรนะเล่นต่อเร็วๆเถอะเอ้ยเอ้ย <laughs> ดูความมุ่งมั่นนี้ให้ดีนะครับดูความตั้งใจนี้ให้ดีนะครับอาจารย์เฮ้ยนากายิมะรับบอลนะอึ๊บจ้าดีละ จากตรงนี้เลยล่ะนะ เอ้ยฉันจะเคลี้ยงไกล จ้า เฮ้ยไม่น่าเชื่อบ้าไปแล้ว แง่วเฮ้ยไม่ลง
โอ้ย
จิอากิจิอากิเฮ้ยจิอากิ แกไอ้นากายิมะอย่าอยู่เลยแกอย่าอยู่เลยเอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนหยุดนะบอกว่าให้หยุดเอ้ย จ้า พวก เฮ้ยเชอะ พวก หายซ่าหรือยังเล่า ยกโทษให้ผมด้วยครับผมขอโทษ ฉันน่ะก็อายุมากแล้วไม่อยากใช้แรงโดยเปล่าประโยชน์นะเว้ยแต่ถ้าอายุฉันยังอ้อใส่หมวกกวนโอ้ยแบบแกได้แล้วก็แกเละไปแล้วนะเว้ย ไปเถอะยาฮิโร่ชั่วยาฮิโร่ ล่วงหน้าไปก่อนเถอะครับ ผมน่ะไม่อยากให้ใครมาหยามได้ ยิ่งเป็นไอ้พวกเด็กโหลยถ้วยพวกนี้น่ะมันต้องสั่งสอนให้เข็ด ก็ได้แต่ก็อย่าทำอะไรมากเกินไปแล้วกันนะถึงพวกมันจะไม่ดีนักแต่อนาคตของประเทศน่ะก็ต้องพึ่งพวกมันนะ รู้แล้วครับ อ้าวยืนขึ้นมาซิโอ้ย ฉันละเหม็นหน้าแกจริงๆอะไม่รู้ทำไมอะนะ อ๋อพอเข้าใจละคงเพราะว่าฉันเกลียดคนที่ผมยาวแล้วก็มีผ้าโพกหัวแบบแกเนี่ยเองอะนะพอเห็นแล้วมันหงุดหงิดเนี่ยลมไม่ดี เพราะเหตุนี่แหละแกเลยต้องเจ็บตัวเว้ย
หยุดนะ
เอ๊ะเอ้ย คิริโกะ
ฮะ คนอะไรอ่ะหน้าไม่อาย ชอบรังแกคนอ่อนแอกว่า นายน่ะมันพวกเหลือขอจริงๆนะ ยาฮิโร่ ทำไมชอบไล่ชกคนอื่นนักนะ
คือ
เพราะอย่างนี้ไงฉันถึงเกลียดคนเลวน่ะ
นี่เพราะพวกมันหาเรื่องเราก่อนนะ
คนเลว คนเลว คนไม่ดี ถ้าเป็นคุณชิมะฟุกุโร่นะ จะไม่ยอมทะเลาะกับใครง่ายๆหรอก เพราะเขาเนี่ยไม่ใช่คนเลวจริง
คุณชิมะฟุกุโร่เหรอ
ๆ ใช่ เพราะเขาน่ะเข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่นดี ซึ่งต่างจากนายมาก
เธอเนี่ยซื่อจริงๆนะเมื่อกี้น่ะคุณชิมะฟุกุโร่ก็
ก็อะไรเหรอ
ก็เปล่าหรอกนะ
ฮะ ฮึ
เอ้ย ฉันไม่ชกมันแล้วก็ได้อะนะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยพวกแกเนี่ยไปรังแกเด็กมันทำไมนะ พวกมันเนี่ยเป็นฝ่ายมาหาเรื่องนะเว้ย เลยอบรมให้พวกมันน่ะหัดตั้งใจเรียนสักหน่อยอะสิ เด็กเหลือขอแบบนั้นเนี่ยถ้าไม่รีบดัดนิสัยมันสักแต่ตอนนี้แล้วก็มันจะลำบากนะ พูดซะอย่างกับว่าพวกแกดีตายแล้วนะ <laughs> เอ้ย เฮ้ยยาฮิโร่มีไฟแช็กไหมเนี่ย จะสูบบุหรี่เหรอฮะ คุณชิมะฟุกุโร่ครับ ถ้าเป็นไปได้นะผมว่าอย่าสูบบุหรี่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเสีย image นะครับ image อย่างนั้นเหรอ image เหรอเอ๋ <laughs> คนอย่างมันเนี่ยนะมี image กับเขาด้วยนะบุหรี่นะเหมาะกับหน้ามันจะตายไป <laughs> อีกอย่างนะครับถ้าเป็นไปได้แล้วก็อย่าไปทะเลาะวิวาทกับใครด้วยนะครับเอ๋เอ๋ แกไม่สบายตัวร้อนหรือเปล่าวะเนี่ยยาฮิโร่ ผมไม่เป็นไรครับ ไอ้พวกชมรมยูโดนั่นไงของมหาวิทยาลัยอะไรนี่แหละไอ้เจ้าเลียวนาดนั่นน่ะเหรอ เฮ้ยไม่ใช่นั่นมันพวกชมรมของฉันเว้ยโรงเรียนฉันน่ะ
เสียงน่ะให้มันดังหน่อยนะ 1 2 1 2 พยายามเข้านะ 1 2 เอ๊ะ พวกกลุ่มคนเลวนี่นา เอ๊ะนั่น คุณชิมะฟุกุโร่
คุณชิมะฟุกุโร่ครับบุหรี่ครับรีบซ่อนเร็วเข้าเอ๋ สวัสดีครับคุณชิมะฟุกุโร่สวัสดีครับสวัสดีครับเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ
ยาฮิโร่คุง เรื่องที่คุยกับนายเมื่อวานน่ะ บอกเขาให้แล้วหรือยังอ่ะ
ยังเลยน่ะว่าจะบอกหลังจากนี้น่ะนะ
ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ อย่าลืมบอกให้ได้ล่ะ
พูดมากจริงน่ารู้แล้วน่ะเอ๋ เออ
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
เอ๋เอ๋ เออเออ เออ หืม แกเนี่ยสูบบุหรี่ด้วยกันเหรอ เอบิฮาร่า image ที่ว่าน่ะเรื่องนั้นสินะ แกน่ะไม่อยากให้ผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ยมี image ที่ไม่ดีกับคุณชิมะฟุกุโร่ใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องของแกน่ะ คุณอาคังิน่ะก็บอกเหมือนกันนะไม่รู้ว่าหน้าตาคราวพ่อแบบนั้นน่ะมีดีตรงไหนนะแต่ก็มีคนแอบหลงรักจนได้เลย แกน่ะจะไปรู้อะไรเล่า สำหรับเธอแล้วน่ะคุณชิมะฟุกุโร่เนี่ยคือเจ้าชายขี่ม้าขาวนะเป็นชายในอุดมคติไม่ใช้กำลังข่มเหงใครไม่สูบบุหรี่ แล้วก็ต่างจากพวกเราลิบลับเลย แต่ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นน่ะว่าคุณชิมะฟุกุโร่น่ะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ดีอะไรนักหนานะเพราะงั้นไงฉันถึงจะสร้าง image เขาให้ใกล้เคียงกับอุดมคติของเธอให้มากที่สุดนะ ไม่อยากให้เธอเห็นจุดด่างดำของคุณชิมะฟุกุโร่มากนัก ไม่อยากให้ image ที่เธอมีต่อเขาถูกทำลายไปเน่ะ <laughs> โอ้ยนี่แกตกหลุมรักแม่นั่นขนาดนี้เชียวเหรอ ก็ใช่นะสิเฮ้ยไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวตืบให้ซะนี่ <laughs> เมื่อกี้น่ะเธอบอกอะไรกับแกวะฮะ เธอบอกให้ฉันน่ะบอกคุณชิมะฟุกุโร่ว่าเธอมีของจะให้เข้ามาที่ร้านอิตาลียะเนี่ยอ้าวทำไมไม่ให้ที่โรงเรียนสักก็สิ้นเรื่องวะ ไม่รู้เหมือนกันเว้ย เอ๊ะอะไรวะเนี่ยเธอบอกให้แกไปด้วยอย่างนั้นเหรอฮะพูดมากนะ แค่ตามมาดูว่าสองคนนั้นน่ะมากันหรือเปล่าเท่านั้นเองอะนะ ฉันว่าแกนั่นแหละที่น่าแปลก แกมาทำไมวะเนี่ยก็มาดื่มกาแฟนะสิมันผิดด้วยหรือไงวะฮะ <laughs> เชอะแกนี่มันกวนโอ๊ยจริงๆว่ะเอบิฮาร่า
ยินดีต้อนรับค่ะ
เอ๊ะเออเฮ้ย โอ้โห พวกมัน สวยแล้วสิเอ๊ะ เฮ้ยมันนี่ว่าไอตัวเมื่อวานน่ะไอ้นี่นี่เองเหรอ ยังกล้าซ่าโผล่มาให้เห็นอีกแล้ววันเนี่ยเฮ้ยแล้วอีกคนมันเป็นใครวะ เฮ้ยนี่พวกแกเฮ้ยไม่เกี่ยวถอยไปนะเว้ยเดี๋ยวเจ็บเฮ้ยชั่ว เฮ้ยกระทืบมันเลยไอ้บ้าเอ้ย บ้าหรือไงเนี่ยพวกมันมีเป็นฝูงเลยนะเว้ยยาฮิโร่ เฮ้ยคุณชิมะฟุกุโร่มาแล้ว เอ๋ อีปิดม่านเลย ชั่ว เอบิฮาร่าฝากข้างนอกด้วย อ่ะ ชั่ว เหลวซิ เฮ้ยได้ สวัสดีครับ นี่แก คุณชิมะฟุกุโร่ยาฮิโร่ให้มาบอกนะครับว่าไงวะ ไปทางนั้นกันเถอะครับสุดๆทางนู้นเลยนะครับเอ๋
อะ
อ้าว ชั่ว
ดีจังที่ยอมมาน่ะ นึกว่ายังโกรธเรื่องพี่แล้วไม่ยอมมาซะอีก
เปล่านี่นาฉันไม่ได้โกรธเลยนะ
เพื่อขอโทษเรื่องเมื่อก่อนน่ะ ฉันเลยลองถักหมวกไหมพรมให้นะคะ เดี๋ยวอากาศก็จะหนาวแล้วน่ะ
เอ๋ เชื่อ เอ้ยตลกชะมัดเลย
<laughs> ว้าว เหมาะมากเลยค่ะ ดีใจจังเลยอ่ะ
เออเชื่อเชื่อเชื่อ เออ
<laughs>
เออ เออ เอ๋ อืม เออ ยาฮิโร่เออเออ เออ เออคุณชิมะฟุกุโร่ล่ะฮะ ไปแล้วล่ะพบเธอแล้วด้วยนะ <laughs> งั้นเหรอดีแล้วล่ะนะเออ ช่วยดึงทีสิ อ้าวลุกขึ้นมา โอ้ย เออ เจอของดีเข้าให้แล้ว <laughs> แล้วแกล่ะฮะ ฉันน่ะไม่ชอบใช้อาวุธหรอกเว้ย งั้นเหรองั้นก็ไปกันหรือยังล่ะ แกเนี่ยมันจริงๆนะ เล่นบทผู้เสียสละอย่างนั้นเหรอฮะ พูดมากนะ